สวัสดีค่ะ พร้อม service แล้วค่ะ
เออคุณแอนจ๊ะคุณแอนต้องมองตรงไปนะถ้าคุณแอนมองข้างๆเดี๋ยวคุณแอนจะล้มได้เนาะเออ
โอเคค่ะ
คุณแอน คุณแอนค่ะคุณแอนดูอะไรอีกแล้วคะ
กระเป๋าว่ามาใหม่ด้วยสวยมากเลยอ่ะ
เออคุณแอนคุณแอนอย่าลืมนะคะว่าวันนี้เราสองคนมาที่นี่เพื่ออะไรโอ้นี่ฉันคิดผิดหรือเปล่าเนี่ยนัดมาที่นี่ เอออ่ะคุณแอนคุณแอนจ๊ะคุณแอนต้องรู้จักหักห้ามใจสติจงมาสติจงมาสติมาปัญญาเกิดสติมาปัญญาเกิดของพวกนี้ทั้งหมดจะทำอะไรเราไม่ได้ของพวกนี้ทั้งหมดจะทำอะไรเราไม่ได้
โอ้ยขอโทษค่ะเวลาแอนเห็นของอย่างนี้แล้วแอนอดใจไม่ไหวจริงๆอ่ะ
ไม่เป็นไรอะไรที่มันเกิดไปแล้วให้มันเกิดไปต่อไปนี้เราต้องคิดใหม่ทำใหม่โอเคไหมคุณแอนต้องไม่ลืมนะว่าเรามีภาระหนี้สินที่ต้องสะสางอีกเพียบ
แอนจะพยายามค่ะแอนจะทำให้ได้
ดีมากเลยคุณแอนวันนี้แย้จะพาคุณแอนไปรู้จักกับคนคนหนึ่งซึ่งเขาเนี่ยเคยประสบปัญหาเหมือนคุณแอนเลยคือเป็นหนี้เต็มไปหมดแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีวินัยในการใช้จ่ายทำให้เขาเนี่ยสามารถปลดหนี้ทั้งหมดที่เขาเคยมีมาได้เท่านั้นไม่พอเขายังพลิกผันชีวิตตัวเองด้วยกลายมาเป็นนักเขียนแล้วก็นักพูดเพื่อที่จะสร้างกำลังใจให้กับผู้คนอีกด้วย
อุ้ยใครอ่ะ
อยากรู้ใช่ไหม ไม่บอกหรอก <laughs> เดี๋ยวไปเจอก็รู้เองเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปคุยกับเขาเรื่องวิธีการปลดหนี้ละกันพร้อมนะ ไปเราไม่ควรอยู่ตรงนี้นานๆนะคะคุณแอนขอปิดนิดนึงนะคะอ่าหน้าตรงหน้าตรงเดินเดินซ้ายขวาซ้ายโยก พี่โจค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ๋อ
นี่คือคุณแอนค่ะ อืม
คนนี้นี่เอง สวัสดีสองสาว
ค่ะ
หญิงแย้และน้องน้องแอนใช่ไหม
แอนค่ะ
ใช่ค่ะพี่โจค่ะคือแย้ขอไม่พูดร่ำทำเพลงแล้วกันเนาะ <laughs> คือคุณแอนเนี่ยเขาประสบปัญหาเป็นหนี้บัตรเครดิตหลายแสนเลย
คะ อืม อ
เอื
ม
อก็เลยอยากจะรบกวนให้พี่โจช่วยให้คำแนะนำดีๆกับคุณแอนหน่อยอะค่ะ
น้องแอนนี่คือแย้เนี่ยเขาคุยกับพี่ไว้แล้วเขาก็ไปสอบถามข้อมูลจากหนูนะคะว่าเอ่อตอนนี้หนูทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่นะคะแล้วก็มีหนี้ทั้งหมดอยู่เท่าไหร่ตอนเนี้ยเอ่อพี่โจเนี่ยมีข้อมูลในมือแล้วเดี๋ยวต้องย้อนถามแอนก่อนแอนคือทำงานประจำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำงานประจำ
เป็นเลขาเป็นเลขานุการ
เลขาเลขานุการค่ะ
ถือว่าเอ่อเงินเดือนของเขานะคะที่แย้บอกกับพี่โจเนี่ยคือเงินเดือน สองหมื่นเก้าพัน ต้องบอกก่อนเลยว่าเวลาการแก้ปัญหาหนี้สินส่วนใหญ่แล้วนะคะคนมักจะพูดแต่ว่าเขามีหนี้อย่างเช่นหญิงแย้พูดกับพี่ครั้งแรกก็คือเป็นหนี้บัตรหนี้บัตรหนี้บัตรอะไรเยอะแยะไปหมดหลายแสนบาทประเด็นสำคัญที่สุดเลยค่ะต้องเอารายได้เป็นตัวตั้งก่อน
ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะที่จากนี้ไปเนี่ยแอนจะต้องหัดเรียนเลยคือเวลาที่พูดถึงรายได้ต้องพูดเน็ต เน็ตก็คือเหลือจากหักภาษีหักประกันสังคมเหลือเท่าไหร่เรามักจะชอบพูดถึงรายได้รวมพอเราพูดรายได้รวมปั๊บเนี่ยเราจะคิดคำนวณตัวเลขผิดหนูต้องคิดเป็นเน็ตจาก สองหมื่นเก้าพัน อาจจะไม่ใช่เหลือ สองหมื่นเก้าพัน นะคะเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเอารายได้ตั้งบทเรียนแรกของหนูคือถ้าเป็นรายได้ต้องบอกเน็ต
ค่ะ
ถ้าเป็นหนี้ต้องบอกตัวเลขเป๊ะประมาณเศษสตังค์ไม่ต้องก็ได้แต่อย่างน้อยที่สุดอย่าผิดเกินหลักร้อยเพราะไม่งั้นมันจะคำนวณฐานผิด
อืม ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นอันดับแรกคือถ้าแอนมีหนี้แอนต้องรู้เลยว่ารายได้ตัวเองที่จะไปชำระหนี้มีอยู่เท่าไหร่จากนั้นเอารายได้กับจำนวนหนี้เนี่ยมาคำนวณกัน หลักคำนวณง่ายๆตอนนี้แอนเขามีประมาณรวมๆแล้ว สองแสน ณวันนี้เรายังไม่รู้ว่า สองแสน กว่าหรือประมาณแสนแปดไม่รู้แหละ แอนจะต้องกลับไปทำการบ้านนั่งเอากระดาษ เอ โฟร์ iPhone ไม่ต้องนะกระดาษ เอ โฟร์ แล้วก็ปากกาแล้วก็ไปเป๊ะๆนะคะอันนี้อันนี้คือหลัก หลังจากนั้นพอเรารู้แล้วเนี่ยเราจะคำนวณไม่พลาดละ
อืม
แล้วเราจะเริ่มวางแผนชำระหนี้ได้นะคะ
แต่ว่าคุณแอนเนี่ยต้องปวดใจนิดนึงเพราะว่าเวลาเรามาคำนวณจริงๆเนี่ยแล้วเราเห็นตัวเลขจริงๆเนี่ยมันจะมากกว่าสองแสนเสมออะมันจะมากกว่าประมาณที่เราคิดไว้ในใจเสมอซึ่งจริงๆแล้วบางทีแยก็เป็นนะเออมีปัญหาเหมือนกันคือรู้สึกว่าแบบพอพอเราประมาณปุ๊บว่าเอ้ยรายจ่ายแล้วเท่านี้แต่พอมานั่งคิดจริงๆต่อวันต่อวันต่อวันเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะมันเยอะกว่า
โอ้ใช่ ถูกต้อง เยอะกว่าโอเค
ค่ะ
วิธีแก้ง่ายมากแต่คนไม่ค่อยทำกันนะคะซึ่งพี่โจก็ทำนะคะตอนช่วงที่พี่โจปลดหนี้ตัวเองนะคะพี่โจใช้วิธีนี้คือการบันทึกการเงิน หนูจะต้องบันทึกการเงินเลยว่าวันนี้หนูจ่ายไปทั้งหมดเท่าไหร่คนไทยซึ่งตอนนี้อยู่ในยุคสมัยของการสนับสนุนให้ก่อนหนี้ไม่คิดข้อนี้ก็คือเวลาที่หนูซื้อของ ตอนนี้แอนใช้วิธีรูดบัตร พอซื้อของไปของร้อยมันจะไม่ใช่ร้อย
อืม
มันจะบวกหนี้บัตรเครดิตคือดอกเบี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปัญหาคือประเทศไทยเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ค่าไอ้เนี่ยไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะมีค่าธรรมเนียม
อืม
ค่าทวงถามค่าใช้บัตรเกินวงเงินทวงถามครั้งหนึ่งเนี่ยสองร้อยห้าสิบอีกเจ็ดวันหนูยังไม่เอาเข้าหรือเอาเข้าแล้วมันไม่รู้แหละมันโทรศัพท์มาทวงถามอีกมันจะบวกอีกสองร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นร้อยบาทบวกดอกเบี้ยบัตร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วไปบวกค่าธรรมเนียมทวงถามอีกสองร้อยห้าสิบ คือคือคือหนูจะสังเกตไหมคะว่าแค่กระเป๋าใบเดียวของหนูหนี้มันจะบานไปเรื่อยๆวิธีการที่จะไม่ทำอย่างนั้นหนูต้องซื้อเงินสดเท่านั้น เพื่อจะไม่ให้เป็นอย่างนั้นหรือไม่ก็ต้องมีวินัยสุดๆแบบภายในยี่สิบห้าวันที่มันเป็นถึงดิวเดตหนูต้องไปจ่ายตอนนี้แอนไม่ได้เป็นอย่างนั้น
เออ
ถึงต้องมาอยู่ที่โต๊ะนี้
ค่ะคุณแอนแต่แยแนะนำนิดนึงนะแยก็มีบัตรเครดิตหลายใบมากแต่ว่าแยแก้ปัญหาด้วยการตัดผ่านบัญชีไปเลย
อ๋อ
อ่าอันนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาว่าเอ๊ะลืมหรือเปล่าหรือว่าค่าหรือว่าเราเรากลัวที่จะเป็นหนี้เรากลัวที่จะโดนคิดดอกเบี้ยเยอะๆแนะนำว่าตัด
อ๋อให้ตัดบัญชี
ตัดบัญชีไปเลย
เออ
ดีกว่า
พอแอนเนี่ยได้ฟังหญิงแย้พูดอย่างนี้ในหัวของหนูแอนอาจจะวิ่งติ้วๆว่าหนูจะตัดบัญชีได้ยังไงแค่เงินจะซื้อแชมพูหนูยังไม่มีเพราะพี่ดูจากข้อมูลที่หญิงแย้เอามาให้นะคะเอ่อนี่บัตรของหนูเนี่ยหนูมีทั้งหมดกี่ใบนะ
สี่ใบค่ะ
สี่ใบนะคะโอเค เอ่ออันนี้ก็เป็นหลักการเหมือนกันนะคะประชาชนคนไทยทั่วไปพึงตระหนักอย่ามีหนี้เกินสี่รายการ และถ้าคนเรามีหนี้เกินสี่รายการ เขาจะถือว่าคุณเป็นคนเป็นลูกหนี้มีความเสี่ยงสูง เพราะฉะนั้นหญิงแย้เป็นลูกหนี้มีความเสี่ยงสูง
เดี๋ยวขอขอหักบัตรเลยได้ไหมคะสักใบหนึ่ง
เพราะหนูมี ใช่ค่ะ มนุษย์คนหนึ่งมีหนี้เกินสี่รายการเนี่ยพอแล้ว
ค่ะ
ถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยถือว่าเป็นลูกหนี้มีความเสี่ยงสูง
เพราะว่าอย่างหนึ่งคือเราจะจำได้ไม่หมดใช่ไหมคะ
ต้อง
อย่างที่สองก็คือว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะกระจายไปเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่ามันจะเยอะสมมุติว่าแต่ละอันเนี่ยมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่พอมารวมกันปุ๊บกลายเป็นหนี้เยอะมาก
แล้วเขาก็จะมีอย่างนี้ด้วยค่ะ อันนี้คือหลักการธนาคารเลยนะคะ มีหนี้เกินสี่รายการ แอนจะถูกพาดหัว label อยู่ตรงหน้าผากว่าหนูเป็นลูกหนี้มีความเสี่ยงสูง สองเลยเนี่ยเป็นลูกหนี้ที่มีโอกาสก่อหนี้สูง สามเลยเป็นลูกหนี้ที่มีโอกาสที่จะขาดการชำระหนี้ คือความสามารถในการชำระหนี้จะต่ำ เราก็เถียงสมมตินะครับหญิงหญิงแยกคือเขา offer บัตรมา เออไม่รับก็แบบตื้อจังอ่ะก็ก็คิดว่าเอาเผื่อไว้ไม่ใช้ก็ได้ไม่ใช้ตัวดี เพราะเขานับเป็นหนี้หนึ่งรายการไปแล้ว ไม่ว่าแย้จะใช้หรือไม่ใช้บัตรนั้น เขาจะนับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงิน เป็นจำนวนหนี้ที่หนูมี
อุ้ยต่อยแล้วต่อยแล้ว
<laughs> หักเลย ตัดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่อ๋อ ดีค่ะหนูมีสี่ใบ
หนูหนูมีหนู
พี่คะแล้วถ้าสมมติหนูเก็บเงินได้ก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่งเงี้ยหนูควรเอาไปจ่ายไปไหนก่อน
โอเค ดีมากเลยค่ะ ตอนนี้ถ้าแอนคิดว่าแอนได้ฟังแล้ว แอนมีความรู้สึกว่าหนี้รวม สองแสน บาทเนี่ยมันมันมันเยอะมากสำหรับหนู หลักการง่ายๆนะคะ วิธีการที่จะรู้ว่าตัวเองหนี้สินล้นพ้นตัวหรือเปล่า เอารายได้ต่อเดือนเนี่ยคูณ สิบสอง เดือนก็คือ หนึ่ง ปี แล้วไปเทียบกับยอดหนี้ ถ้ายอดหนี้ของเราเนี่ยตอนนี้ของหนูประมาณ สอง ตีซะว่า สองแสน บาท เงินเดือนหนู สองหมื่นเก้าพัน สิบสอง เดือนก็ประมาณ สามแสนห้าหมื่น โดยประมาณนะคะหนี้รวมของหนู สองแสน บาทต่ำกว่า เอ่อหนี้รวมของหนูเนี่ยต่ำกว่าเงินเดือนหนูยังไม่มีหนี้สินล้นพ้นตัว ถือว่าโอเค
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่หนี้รวม นะคะไปเท่ากับมากกว่าเงินเดือนของเรารวมกันต่อปีหนูนี่มีหนี้สินล้นพ้นตัวเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ต้องปิดหนี้ ทีละตัว
อืม
กรณีของแอน แอนเบาใจได้ว่าแอนยังไม่ถึงขั้นสภาวะหนี้สินล้นพ้นตัว เพราะรายได้ต่อปีของแอนประมาณ สามแสนห้าหมื่น หนี้ของแอนมีแค่ สองแสน แอนสามารถที่จะผ่อนชำระได้สบายๆ แต่หนูต้องมีแผนก็คืออันดับแรก หนึ่ง มีรายได้ไหม สอง มีเงินสดเป็นก้อนไหม สองอย่างไม่มีก็ยังไม่ต้องกังวล มีทรัพย์สินที่แปลงได้ไหม ตอนนี้หญิงแย้บอกเลยพวกของแบรนด์เนมขายได้ขาย
อู้ยายว่านะข้อสามที่สำคัญมากเพราะว่าเนี่ยเป็นโอ้โหนักช้อปปิ้ง ยายว่าที่บ้านน่าจะมีอะไรที่สามารถนำมาขายเป็นเงินได้
ต้อง
จริงๆแล้วแบบเราตอนนี้ขายง่ายเราไม่ต้องไปตลาดนัดไม่ต้องไปที่ตลาดไหนก็ตามถูกต้องค่ะเปิด
ออนไลน์
Instagram ขึ้นมาหนึ่ง หนึ่ง account เลยแล้วก็บอกว่าอ่า second hand use like new อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
and second hand เสร็จปุ๊บก็ตั้ง
ถ่ายรูป
ใช่เดี๋ยวยาจะช่วยโปรโมท
ถ่ายรูปดี
ไอ จี ให้ด้วยคน follow เยอะนะ
ๆใช่ แล้วกำลังจะบอกว่า บรรดาของพวกนี้เวลาที่หนูตั้งขายหนูจะรู้เลยว่าอันไหนขายดี
ค่ะ
อันไหนที่ขายแล้วโหซื้อมาหมื่นขายได้ สองพัน เนี่ยแปลว่าค่าเงินของหนูร้อยบาทน่ะขาดทุนไปแล้วแปดสิบบาทเหลือแค่ยี่สิบ แอนก็จะตั้งสติได้คือมันเหมือนมันเห็นคุณค่าครับหลักการเขาเรียกว่า value ที่แท้จริงของของอ่ะพอเอาแบรนด์เนมออกเอาทุกอย่างออกแล้ว value จริงๆของมันนะเท่าไหร่ แต่ของบางชิ้นสามารถขายได้แทบจะเท่ากับราคาจริงเลยลดแค่สิบบาทเนี่ยลดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแปลว่าของชิ้นนี้อย่างน้อยที่สุดมันยังคงรักษา มูลค่าของมันไว้ได้พอหนูเข้าใจเนี่ยเหมือนที่หญิงแย้แนะนำเนี่ยเอาของทั้งหมดไปวางแล้วขายเนี่ยหนูจะเห็นเลยว่าตายแล้วชีวิตทั้งชีวิตที่หนูได้เงินเดือน สองหมื่นเก้าพัน อ่ะหนูสูญเงินไปกับของมีมูลค่า หรือของไร้มูลค่าแล้วจากนั้นเปลี่ยนนิสัยซะพอหนูพ้นจากสภาวะนี้ได้ขอให้หนูจับจ่ายเงินไปกับของที่เพิ่มค่าเท่านั้น
แต่พอคิดจะขายแล้วก็เสียดายอ่ะกว่าจะซื้อมา
<laughs> อุตส่าห์ซื้อมาเสียดายใช่ไหม หรือหนูจะเป็นหนี้ต่อไปแล้วทนเสียดอก
แต่นี่
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ใช่นึกสภาพดูนะว่ากระเป๋าใบหนึ่งสมมติว่าอามีกระเป๋าใบหนึ่งราคาหนึ่งหมื่นบาทเสร็จปุ๊บเนี่ยมูลค่ามันจะตกลงมาเรื่อยๆเพราะว่าแฟชั่นของโลกเราของเมืองไทยเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆดังนั้นของทุกอย่างที่อยู่กับตัวเองเนี่ย มูลค่ามันจะตกลงมาเรื่อยๆแค่ซื้อปุ๊บอาจจะลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
เช่นรถ
อืม
ในข้อมูลของแอนแอนซื้อรถแล้วผ่อนเจ็ดปี อันเนี้ยพี่โจขออนุญาตถามเลยนะถามหญิงแย้และถามน้องแอนรถเป็นทรัพย์สินที่เพิ่มมูลค่าหรือลดมูลค่า
ลดค่ะ
ถูกต้อง <laughs> รถมันคือรถรถอยู่แล้วเพราะรถโดยตัวมันเองเป็นทรัพย์สินเสื่อมค่าหนูหนูต้องแยกให้ออกระหว่างทรัพย์สินที่เพิ่มค่ากับทรัพย์สินที่เสื่อมค่านะคะ รถเป็นทรัพย์สินที่เสื่อมค่าทันทีที่ออกจากอู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหนูควรซื้อรถหรือควรซื้อบ้าน
อืม
หนูควรซื้อบ้านหนูไม่ควรซื้อรถแต่หนูพลาดไปแล้วลูก <laughs> เมื่อเมื่อหนูพลาดไปแล้วหนูต้องยอมรับสภาพพี่โจก็ได้คุยคุยนะคะว่าเราจะเอาทรัพย์สินตัวไหนขายและเอาเงินมาวางแผนชำระหนี้ดีปัญหาคือรถขายไม่ได้ค่ะตอนนี้ ถ้าเป็นตอนปกติเนี่ยแอนยังขายรถได้พี่บอกได้เลยว่าตอนนี้แอนขายรถไม่ได้เพราะตอนนี้รถใหม่ มันราคาถูกกว่ารถมือสองแล้วเพราะตอนนี้ตลาดราคาตลาดรถเนี่ยมันราคาตกคนจะวิ่งแห่ซื้อรถมือหนึ่ง หนูจะขายนะนอกจากขายยากยังขาดทุนย่อยยับ อย่าคิดว่าซื้อรถแล้วมีแค่ค่าผ่อน หนูจะต้องมีค่าน้ำมันค่าซ่อมค่าโสหุ้ยค่าทางด่วนค่าประกันค่าพรบ
เยอะมากจริง
เยอะมาก คิดก่อนซื้อแต่หนูพลาดไปแล้วไม่เป็นไรลูกหนูพลาดไปแล้วโอเคข้อสามสิ่งนี้ไม่มีใครคนไม่ค่อยรู้ทั้งทั้งที่ผ่อนรถตลอด รถจะไม่เหมือนบ้านค่ะ รถเนี่ยจะเป็นสินเชื่อหรือเป็นหนี้สินที่เขาคิดดอกเบี้ยสำเร็จ คือเขาคิดดอกเบี้ยสำเร็จแปลว่า คือหนูผ่อนห้าปีเขาบวกดอกไปเลยห้าปี หนูผ่อนหกปีเขาบวกดอกไปเลยหกปี หนูผ่อนเจ็ดปีเขาบวกดอกไปเลยเจ็ดปี
ไม่ว่าจะมีเงินแล้วเอาไปถมก็ดอกเบี้ยเท่าเดิม
ถูกต้อง
ค่ะ
หนูหนูขายรถเพื่อเอามาปลดหนี้หนูต้องเสียดอกเบี้ยเท่าเดิม แปลว่าหนูพลาด <laughs> ตอนนี้หนูก็รู้แล้วว่าแอนเอาเงินไปปิดรถไม่ได้ ดังนั้นแอนรวบรวมเงินไปปิดบัตรเถอะ
อืม
เรารักษารถไว้ก็คือที่แอนถามมันก็จะไปตอบคำว่าที่หนูแอนบอกว่าหนูมีเงินออมไปปิดตัวไหนดี รถไม่ต้องแล้ว ไม่มีประโยชน์จะปิด ข้อต่อไปคือแล้วปิดบัตรเครดิตแบบไหนดีวิธีปิดหนี้ ปิดวิธีปิดหนี้นะครับ แล้วแต่จริตเรา แล้วแต่จริตของแอน มันมีหลายวิธี แอนต้องเลือกวิธีที่ตัวเองรู้สึกทำได้ง่ายที่สุด รู้สึก feel good กับตัวเองที่สุดหนี้กับอารมณ์เป็นเรื่องเดียวกัน ถ้าหนูมีความสุขที่จะทำหนูเต็มใจที่จะทำโอ้โห มันจะมีแรงส่งเขาเรียกว่าโมเมนตัม มันจะมีโมเมนตัมทำให้หนูอะปิดหนี้ไวขึ้นหนึ่งปิดหนี้แบบให้เหลือจำนวนน้อยที่สุด คือสี่ใบอะให้เหลือจำนวนน้อยสุดก็คือสี่ใบเนี่ยปิดให้มันเหลือให้มันเหลือสักใบเดียว
ดีกว่า
หนูจะต้องไปปิดหนี้ยอดหนี้ที่น้อยที่สุดก่อน หรือวิธีที่สองปิดหนี้ที่ดอกหนักสุด ดอกหนักสุด เพราะมันเพราะยิ่งช้าอยู่ใหญ่ มันจะยิ่งดอกจะยิ่งถูกต้อง เริ่มเป็นแล้วแอน <laughs> เราดอกหนักสุด ตอนนี้ที่หญิงแย้เขาเอาประวัติของแอนให้พี่โจดูหนูมีบัตรกดเงินสด บัตรกดเงินสดนี่จะหนักสุด
อืม
เพราะบัตรกดเงินสดเนี่ยมันไม่ใช่เป็นดอก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนูจะสังเกตทันทีที่หนูเอาบัตรเสียบเข้าไปในตู้มันหัก สามเปอร์เซ็นต์ แล้วทันทีเขาเรียกว่าค่าปากถุง ปกติค่าปากถุงมันจะมีเฉพาะหนี้นอกระบบ พี่โจก็เพิ่งรู้ว่าบัตรกดเงินสดมันเก็บค่าปากถุงด้วยเหรอ
อืม ใช่ใช่
หนี้นอกระบบมันเก็บสองบาทห้าสิบเองนะตัวเอง แต่บัตรกดเงินสดมันเก็บสามบาทอะ สินเชื่อบุคคล
ถ้าถ้าจะ hardcore นิดนึงนะก็คือต้องเอาที่ดอกเยอะสุดอะเพราะตัวนั้นอาจจะทำให้เราเป็นหนี้หนักขึ้นเรื่อย
ใช่ แต่มีข้อที่น่าเสียใจนะคะ ในการปิดหนี้พวกนี้ค่ะ อันนี้พี่โจยอมรับเลยว่ามันมันเป็นกฎเกณฑ์ที่แบบมันมันไม่ควรเป็นอะคือหนูจะปิดหนี้ไม่ได้ ถ้าหนูไม่ทำให้เป็น เอ็น พี แอล คือหนี้เสีย ตราบใดแอนยังจ่ายขั้นต่ำตามประวัติที่หญิงแย้เขาให้มาเนี่ย เขาไม่ให้หนูปิดหนี้หรอก เพราะเขายังถือว่าหนูส่งได้
ๆอืม
เขาก็จะบอกว่าเขาไม่ยอมลด ไม่ปรับโครงสร้างหนี้ ไม่ให้หนูปิดหนี้ วิถีทางที่หนูจะทำได้แล้วหนูอยากจะปิดหนี้ หนูอยากจะเปลี่ยนชีวิตใหม่ หนูอยากจะกลายเป็นแอนผู้ปลอดหนี้
จ้ะ
หนูต้องยอมให้มันเป็นหนี้เสีย คือคนจะเป็น เอ็น พี แอล ได้ต้องหยุดจ่ายต่อกันสามงวด แล้วพอหยุดจ่ายต่อกันสามงวดเนี่ย มันจะย้ายจากหนี้ปกติเข้าไปอยู่แผนก เอ็น พี แอล หนูต่อได้ หนูเอาเงินก้อนไปปิดได้
เขาก็จะเห็นใจเรามากขึ้น
คือคือมันถูกบังคับว่าเป็น เอ็น พี แอล เขาไม่อยากเป็น เอ็น พี แอล เพราะหลักการคือเมื่อไหร่ก็ตามที่หนี้เป็น เอ็น พี แอล เขาจะต้องตั้งต้นทุนเท่ากับจำนวนหนี้หนูเนี่ยค้ำไว้ มันเป็นกฎตั้งแต่ตอนต้มยำกุ้งอ่ะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็คือถ้าหนี้เสียเท่าไหร่ธนาคารต้องตั้งสำรองเพราะฉะนั้นเขาจะยินดีต่อรอง ตอนที่หนูยังจ่ายขั้นต่ำแบบนี้ต่อไปเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เนี่ยที่หนูจ่ายขั้นต่ำนี้ต่อไปเนี่ยเขาจะไม่ต่อรองหนูกำเงินไปเขาก็ไม่ยอมเพราะว่าหนูยังเป็นหนี้ปกติ เพราะฉะนั้นน่ะต้องใช้วิธีเด็ดขาดคือยอมให้เครดิตบูโรเสียแต่เครดิตบูโรหนูเสียทันทีที่หนูปิดหนี้อีกสามปีหนูก็พ้น
อืม
แล้วหนูจะกลายเป็นคนปลอดหนี้ภายในตอนที่อายุน้อยๆแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ ต้องยอม
แต่มันก็คุ้มค่านะยอมเสียเครดิตนิดนึง
สวัสดีค่ะพร้อม service แล้วค่ะ